ปู่หรืออะไรเนี่ยบอกจะให้ผมกินจิ้งจก
โอ้โหดูก็จะอ้วกแล้ว
<laughs> ผมไม่อยู่ให้กินผมไม่อยู่ให้กินหรอก
ครับสวัสดีครับอ่ามาพบกับรายการของเรารายการอะไรนะ
รายการอะไรนะ
อะอะไรก็รู้
อะไรก็รู้
<laughs> เพิ่งทำ อี พี สองยังจำ
คุณทำที่สองยังจำชื่อรายการไม่ได้เลยแต่คอนเซปต์เราแม่น
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า แมน
ชื่อรายการแต่จำไม่ได้แต่คอนเซปต์เราก็คือเน้นเรื่องใกล้ตัว
อ่า อืม
อ่าเรื่อง
พร้อมความรู้
มีความรู้แล้วก็ที่สำคัญคือต้องบันเทิง
สนุก อ่าสนุก
ต้องสนุกสนานนะ
ตามภาษาเรา
อ่าวันนี้ อี พี สองเนี่ยมาช่วงกับ
โควิด
โควิดเลย เอ่อกระทบกับงานยังไงบ้างครับ
อ่าผมเนี่ยผมทำฟรีแลนซ์
ครับ
กระทบแน่เพราะว่าโดนยกเลิกงาน
อืม ครับ
เอาต้องเดินทางโดนอะไรแต่ว่าไอ้ทางต้นทนายกระทบไหม
อืม ของผมเนี่ยจริงๆอ่ะตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปอ่ะผมมีศาลทุกวันเลย
อืม
ปรากฏว่าพอโควิดมาปุ๊บศาลเลื่อนหมดเลย
อืม
เลื่อนแบบยังไม่รู้กำหนด
<laughs> ทุกวันนี้ก็เลยต้องไปต้อง
<laughs> เลยเลยตกงาน
ทุกทุกวันนี้ก็เลยไปศาลพระภูมิแทน
<laughs> ใช่ เลยเลยเลยกำลังมานั่งคิดกันว่าเราช่วงโควิดอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรกันดี
ผมมีไอเดียหนึ่ง
อืม
ดู
สาวสาวสาวดาวมาขาย
<laughs> ไม่ใช่จิ้งจก
<laughs> อ๋อเอ๊ะจิ้งจกเหรอ
เฮ้ยทุกวันเนี่ยเพิ่งมีข่าวขายจับจิ้งจกขาย
อ้าวเดี๋ยว โอ
จิ้งจก้สดเนี่ยตัวกิโลสามร้อย
ยจิ้งจก กว่าจะ โอ้กิโลสามร้อยเลยเหรอ
ถ้าแห้งๆแบบเนี่ยเจ็ดร้อยถึงพันสอง
อืม โอ้ทำไมแพงอย่างนั้นครับเขาไปทำอะไรกัน
เป็นเป็นยาทางคนจีนอะไรเขาเขาถือว่าเป็นยาเขารับซื้อ
อ๋อเป็น เอาไปกินเลยเอาซื้อแล้วก็ส่งออกไปประเทศจีน
ใช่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 
อ๋อไปทำเป็นยาเออแต่ว่าคนจีนเขา เขาชอบเรื่องอย่างเงี้ยตั้งแต่จิ้งจกตั้งแต่ข่าวอะไรตอนนั้นจิ้งเหลนเนี่ย
อืม จุงเหลนตุ๊กแก
มีตุ๊กแกเอ่อหลายๆอย่างเลยนะเดี๋ยววันนี้
ใช่ ไส้เดือน
โอ้ไส้เดือนด้วย
ไส้เดือน
โอ้โหของที่คนไทยเราพร้อมที่จะบริจาคทั้งนั้น
<laughs> ตัวนี้ของ
<laughs> ทุกวันนี้เป็นเงินเป็นทองเราไม่บริจาคแล้วขาย <laughs> เราทั้งนี้ เออ
แต่จิ้งจกแต่ละบ้านมันก็เยอะนะ
ครับ
อืมวันนี้
อืมจิ้งจิ้งจิ้งจกเนี่ยจริงๆอ่ะเขาก็เป็นญาติพี่น้องกับท่านผู้มีเกียรติในสภานะ
วันวันวันนี้
หืม
เรามาพูดอ่า
ใครใคร ใคร
วันวันนี้เรามาพูดถึงบรรดาผู้มีเกียรติในสภาและเครือญาติดีกว่า
อ๋อ
<laughs> ว่ามีอะไรบ้าง
ย้ายสภาใหม่แล้วก็ยังตามไป
ก็ก็ก็ยังตาม
<laughs> ตัวเงินตัวทองนั่นเอง
<laughs> นะคือตัวเงินตัวทอง เออเดี๋ยว
แต่ครอบคลุมหมดนะตั้งแต่จิ้งจก
<coughs> จิ้งจกตัวเงินตัวทองตะกรวด
อืม
เฮีย
อืม
แลน
อืม
เดี๋ยวดูว่ามันต่างกันยังไงในแต่ละอย่าง
อืม
แล้วก็กระป๋อมนี่เขาเรียกอะไรจิ้งเหลนฮะไม่ใช่กระป๋อมนี้เขาเรียก
ก็ กระปอม กิ้งก่า
กิ้งก่าอ่า
อ่าภาษาเจ๊เห เรียก ปอกกอ
ป๊อกกอ
ปอกกอ
ป๊อกกอ
อืม
กิ้งก่า
กิ้งก่าปอกกอ
แล้วแล้วภาษาอีสานเรียกกระป๋อม
กระปอมก็คล้ายๆกันอยู่
เออมันมันมันก็คล้ายๆมี ไอเนี้ยเล่าหนึ่งเอ่อเมื่อก่อนอ่ะไอ้ป๊อกกอเนี่ยทางใต้เราเนี่ยบ้านเราเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ
เออคนแล้วเพราะว่าคนใต้เขาไม่กินป๊อกกอ
อืม
แต่เขากินแลน
อ่ะกินแรง
ครับอ่าแล้วก็มันมีช่วงที่ว่าเออคนอีสานมาอยู่ภาคใต้เยอะแล้วก็มาปุ๊บก็เลยมาสอนวัฒนธรรมการกินปอกอให้กับคนใต้
ใช่ ตอนนี้น่าจะสูญ <laughs> สูญพันธุ์
หลังจากนั้น <laughs> ปอกอนี่สูญพันธุ์ตามแลนไปตามตามไปกับแลนเลย
ผมจำได้ตอนเด็กนะ หน้าบ้านเนี่ยออกมาเนี่ยมันจะพงกหัวก๊อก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  <laughs> มันสมนะพวกไอ้กิ้งก่าได้ทองเนี่ยคล้ายเลยมันมันจะพงกหัว
มันทักเราก่อนเมื่อก่อนมันทักเราก่อน เออมาเดี๋ยว แต่เดี๋ยวนี้ไปอ่ะถ้ามันเห็นอ่ะในระยะห้าสิบเมตรอ่ะเพนครับ
ตัวเนี้ย เอ๊ะหนี
<laughs> หมด แล้วคราวนี้อ่ะเรามาพูดถึงอ่ะเริ่มจากออกตัวพี่ใหญ่ก่อน พี่ใหญ่ของสัตว์ตระกูลในในในสภาคือตัวเงินตัวทอง
อ่ะ เฮีย
เฮียอ่าเฮีย
ไม่เฮียไม่สุไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คำเอ่อคำหยาบนะเพราะมันคือคือชื่อเฮียจริงๆเขาก็เรียกว่าคือมันก็คือชื่อของมัน
ใช่ คือมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนตอนหลังมีเปลี่ยนมีมีการเปลี่ยนชื่อด้วยเป็นว
วรนุช
วรนุชตั้งตั้งแต่บุกสภาโดนโดนอัปเดตเปลี่ยนชื่อให้เพราะหน่อยว่าเป็นวรนุช
มันก็ไม่คุ้นอะไม่คุ้นปากอยู่ดีอะ
นะเอ๊ะแต่เฮียเนี่ยคนใต้บ้านเราเนี่ยคือจะไม่กินเฮีย
ไม่กิน
แต่กินแลน
กินแรง
แล้วเราแยกกันยังไงเฮียกับแลนอ่ะ
อ่าตัวเฮียเนี่ย ตัวจะใหญ่แน่นอนแหละมันใหญ่แล้วก็
เฮียตัวใหญ่กว่า
อ่าแล้วมันจะมีลายเป็นสีเหลืองเป็นลายดอกลายอะไรใช่ใช่
มีลายเป็นวงๆเนี่ยเป็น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 ดอกดอกแต่ถ้าตัวแลนเล็กกว่า
ใช่ใช่ เล็กกว่าตัวมันจะออก
แล้วก็จะตัวจะดำๆ
ดำเทากว่า
อ่าแล้วเวลาอยู่เฮียเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ระหว่างอยู่ในน้ำกับอยู่บนบก
อืม
คือบกครึ่งน้ำแต่แลนเนี่ยจะขยับขึ้นมาหน่อย
ส่วนมากจะอยู่บนบก
จะจะอยู่ อยู่บนบกนะ
แต่มันลงน้ำได้เวลาโดนล่าเนี่ยมันแอบในน้ำได้
อ่าแต่แต่แต่โดยทั่วไปอ่ะมันจะอยู่บนบกมากมากกว่าเฮีย
บนบก ใช่แล้วมันชอบชอบแดด
อ่า
แดดเช้าเช้าชอบตากแดด
เอ๊ะ แล้วทำไมเราถึงไม่นิยมกินเฮียแต่นิยมกินแลนทั้งทั้งที่จริงๆเฮียมันเนื้อเนื้อเยอะกว่านะมันน่าจะคุ้มกว่า
มันคาว
อ๋อมันคาวใช่ไหม
กลิ่นมันคาวกว่าใช่ใช่
อืม แล้วก็มันมี
แต่เรื่องความสกปรกมันก็กินซากเหมือนกัน
เออเขาบอกว่าเฮียมันสกปรกกว่า
มันก็กินซากศพเหมือนกันแรงก็กินแรงก็กิน
จริงไหม มันกินอ๋อมันไม่ได้ต่างกันใช่ไหม
ใช่ใช่เคย แต่ตอนนั้นมันเป็นสัตว์สัตว์สงวนแล้วเนาะตอนนั้นเราเราต้องแค่เราไม่ได้ล่าแล้วนะไอ้เมื่อก่อนเป็นเด็ก
อ๋อ เรา อันนี้ เรา เราเล่าเรื่องสมัยเด็กๆ
เคยผ่าผ่ากระเพาะ
<laughs> ครับ
กระเพาะแลน
ก็เพราะแลนเออ
มีคางคกตัวเป็นๆอยู่ในนั้น
โอ้มันกินคางคกเหรอ
มันไม่เป็นแล้วแหละมันหมายถึงว่ามันยังไม่ย่อยมันคือมันตายมันก็กินกินเข้าไป
อืม อืมแต่แลนแลนเนี่ยตอนตอนเด็กๆเนี่ยจำได้ว่าผมเนี่ยโดนบังคับให้กินไข่แลน
อืม อืม อืม
เออไข่ไข่แลนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยาถ่ายพยาธิ
อืม
ก็เลยวงมันจะเรียวๆหน่อย
ใช่ใช่เป็นเดียวคล้ายๆไข่เต่าเนาะเรียวๆอืม
เออมันมันมันใช่ครับเออใช่แต่แต่มันเรียวๆ เออไข่แลนแสดงว่ามันมันก็สัตว์ประเภทนี้แสดงว่ามันมีสรรพคุณทางยาตั้งแต่เราพูดถึงจิ้งจกแล้วใช่ป่ะเออมันมีสรรพคุณทางยาของมันอยู่
มันใช่ไม่ใช่มันมีความเชื่อ อ่ะเรื่องจิ้งจกเนี่ยอันนั้นเราที่เขาขายกันแพงๆบอกไอ้คนจีนไปทำยาเนี่ยทางทางความเชื่อแถวบ้านผมนะ เมื่อก่อนผมก็ผอมอ่ะตอนนี้ก็ไม่ได้อ้วนเนาะ
อืม อืม
<laughs> ก็ว่า
กินจิ้งจกเหมือนกัน
กินมันจะยาบำรุงเขาเอ่อ ปู่หรืออะไรเนี่ยบอกว่าจะให้ผมกินจิ้งจก
โอ้โหดูก็จะอ้วกอะ
<laughs> ผมไม่อยู่ให้กินผมไม่อยู่ให้กินหรอก
ขนาดมันหล่นใส่ในแกงเนี่ยผมยังไม่กินแกงเลย
<laughs> บอกว่าต้องเอาจิ้งจกตัวเป็นๆนะหางอย่าขาดด้วยแล้วก็กลืนแบบ
เราต้องค่อยๆต้องค่อยหย่อนหย่อนลงในปากเนี่ยเป็นเป็นยาเหมือนเหมือนกินยาลูกกรอน
อืม ใช่ใช่ เออ นึกสภาพ
แล้วต้องเคี้ยวไหม
บอกไม่ต้องเคี้ยวไอ้มัน
มันเคี้ยวไม่ได้มันเคี้ยวแล้วอ้วกแน่นอน
แค่นึกภาพยังไง ผมว่าโอ้โหความเชื่อจริงๆความเชื่อเขาบอกมีคนกินแล้วก็หายแล้วก็มีแบบ เอ่อสุขภาพแข็งแรงยิ่งพวกตาลขโมยพวกเนี้ย
อืม อืมแสดงว่ามันเป็นภูมิความรู้ทางยาของคนไทยมานานแล้วก่อนที่ว่าคนจีนมันจะ
หาย ใช่ใช่ แต่ก็เหมือนเหมือนอีพีแรกอ่ะหมายถึงว่าหลายๆอย่างแล้วก็มาจากคนจีนเนาะใช่ไหม
มานิยมนะ เราไม่รู้ใช่ อันอันนี้เราไม่รู้ว่า
มาจาก
เรามาจากคนจีนความความเชื่อเดิมผมก็คิดว่าน่ามาจากคนจีนนะ
ใช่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 
อืมเพราะว่ามันมันก็นะอย่างที่บอกว่าบ้านเราอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่มันค้าขายทางทะเลทางเรือสำเภามาตั้งแต่โบราณแล้วเออเรื่องการกินจิ้งจกเนี่ยก็
อืม ใช่ใช่ อืม
ก็อาจจะเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมเพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะคนไทยภาคกลางหรือภาคอีสานภาคเหนืออะไรเงี้ยเขาอาจจะรู้เหมือนกันเนี่ยเออ
ใช่ ใช่น่าจะรู้แหละเมื่อผมบอกว่าคนโบราณเพราะว่าอย่างเราเนี่ย เรายังติดต่อกับ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะแต่คนกลางบางทีบางบ้านก็ไม่ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรบางทีก็เป็นอ่าชนชั้นอีกหนึ่งเขาก็ไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันมันมันไม่ได้ถูกถ่ายทอด
ใช่ใช่ อืม เออใช่ พอมันผ่านไปวันเวลาผ่านไปมันก็สูญหายไปตามกาลเวลาแล้วบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องความรู้เป็นเรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์นะ
อืม ใช่ อืม
อืม
อย่างตัวแลนเนี่ยมีที่เป็นที่เขาว่าเป็นยาอีกอะไรนะไข่
ไข่แลนเมื่อกี้เราพูดถึงตับแลนเออตับตับแลนนี่ก็เป็นยา
ตับ อืม ต้องย่าง
ย่างอันนี้สรรพสรรพคุณของตับแลนนี่
ก็บำรุง
บำรุงเหมือนกันบำรุงร่างกาย
ใช่ ใช่
ที่พูดถึงแลนอ่ะทุกวันนี้หายากแล้วครับ <laughs> ยังมีอีกอันนึงเมื่อก่อนทางมันเป็นสัตว์สัตว์สงวนนะก็ก็ไม่แนะนำหรอกว่าให้ไปล่ามันนะแต่ว่าพูดถึงว่าสิ่งที่เราเคยจำได้นะที่เขาเอาส่งจีนอ่ะมีช่วงหนึ่งอ่ะตัวลิ่น
ใช่ใช่ใช่ ตัวลิ้น
ตัวลิ่นในภาษากลางเรียกตัวนิ่มนะ
ลิ้นก็คือ ตัวนิ่ม
เออตัวนิ่มเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่แบบ ป้องป้องกันตัวเองไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งเพราะว่า
ไม่ไม่มันอะคิดว่าเก่งแล้ว
เพราะว่ามันมันมันคิดว่า ไอ้เกล็ดมันอ่ะหนาเกล็ดมันอ่ะหนาพอตกใจปุ๊บมันมันก็จะม้วนตัวพอม้วนตัวปุ๊บอ่ะสัตว์อะไรก็กัดมันไม่ได้
<laughs> ใช่ ม้วนตัว ใช่
แต่บังเอิญคนเรานะ ดันไปทะลึ่งรู้อีกว่าไอ้เกล็ดของลิ่นเนี่ยมันมันเป็นยา
อุ้มอุ้ม เออ
ก็เลยจะเอาเกล็ด
แต่แพงนะ
เพราะใช่พอพอไปทำอะไรมันตกใจปุ๊บมันก็จะม้วนตัวแล้วเราก็เอาใส่กระสอบ
ใช่ ใส่มาเลยง่าย
<laughs> แล้วก็ นั่นแหละมันมีช่วงหนึ่งก็คือช่วงนั้นก็ส่งจีนเยอะแล้วก็สุดท้ายก็มีข่าวโดนจับ
ๆอืม ใช่ใช่
แถวบ้านเราเนี่ยแหละจำได้เลยว่าโดนจับขบวนการค้า นิ่มเนี่ยเออเป็นการใหญ่เลย
อืม ก็กิโลเป็น
นะครับ
ช่วงหลายปีนะกิโลเป็นพันกว่าบาทอะฮะกิโลกิโลเฉพาะเกล็ดนะ
โอ้เมื่อก่อนแพงมาก ครับจริงๆสัตว์พวกนี้อะ
อืม
นึกเออนึกถึงกวางไหมกวางที่เมื่อก่อนมันก็เป็นสัตว์ป่า
อืม ใช่ใช่
แล้วพอคนนิยมกินแล้วเขาก็เอามาเพาะเลี้ยงเป็นสัตว์แบบเออเป็นสัตว์เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเพื่อการขายอะเออแล้วก็พวกนี้มันไม่ไม่รู้ทำได้ปะถ้ามันมีสรรพคุณเป็นยาอย่างเงี้ย
อืม อืม น่า น่า
ก็เอามาฟาร์มเพาะลิ้นอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้จะได้ไหม
น่าจะเลี้ยงน่าจะเลี้ยงยากอยู่ มาที่เอ่อ ตับแลนเนาะ
ครับ
เคยกิน ผมผมกินนะผมชอบนะตับแลนตอนนี้ไม่มีนะนะ <laughs> ย้ำ
โอ้หาไม่มีอันนั้นคือ
เกิดเมื่อตอนนานแล้ว
เราเล่าเรื่องความหลัง
เรามาผัดเผ็ดเออใช่มาทำเพราะมันโยงจากอ่าจิ้งจกราคาแพงก็ตุ๊กแกตุ๊กแกทุกวันนี้ก็มีคนซื้อเนาะถ้าใครมีแหล่งมีอะไรเนี่ย
ใช่ ครับอืม แต่ว่าแลนแลนเนี่ยเออเมื่อกี้ผมเทียบ
ก็ไปทำยา อืม
กับอ่าตัวเฮียแล้วว่ามัน ต่างกันแต่ว่าเคยมีข่าวนะว่าคนไปหาแลนอ่ะแล้วเอามากินแล้วปรากฏว่าตาย
อ๋อ
แล้วเอออันเนี้ยมัน มันไม่ใช่แลนแต่ว่ามันมันเป็นอีกประเภทหนึ่งที่คล้ายแลน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ต้องระวังอันนี้มันชื่ออะไร
เอ่อชื่อเห่าดง
เห่าดง
บางคนไม่รู้
เขาบอกว่าเป็นงูป่ะเห่าดงเนี่ย
อ่าด้วยความที่ไม่ไม่เคยเห็นก็คิดว่าเห่าเนี่ยหมายความว่าอ่าก็งูเห่าเนาะ
เพราะมันมีพิษ
ใช่ก็นึกว่ามันเป็นงูเห่า
เออถ้าถ้าแลนมันไม่พวกแลนอะไรเงี้ยมันไม่พิษ
ใช่ ใช่แต่เนี่ยมัน
ใช่แต่เห่าดงมันมีพิษ
มันคล้ายๆแลนอะนะแต่มันจะ
อืม
แต่ผมก็ไม่เคยเจอตัวจริงแต่เคยไปค้นไปแล้วแหละแต่เวลาตอนตอนตอนเป็นเด็กเนี่ยด้วยความที่เราเราเราสองคนเราเคยไปไปล่าไปล่าแลนไปล่าพวกกระรอกอะไรด้วยกันก็ใช้ปืน
ครับ ไปล่าอ่าอดีตนักล่า ปืนปืนเก็บเขาเรียก
อ่าปืนแก๊ปเขาเรียกปืนแก๊ปแต่แต่ภาษากลางน่าจะเป็นคาบศิลาคาบศิลา
เป็นปืนเก็บ เหมือนไทยประดิษฐ์ อ่ะคาบศิลาอ๋ออันนี้เหรอคาบศิลาใน
อืม ใช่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 
ในยุคที่ว่ารบกับพม่าน่ะอ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
คือคือเรายังใช้ปืนอย่างนั้นกันอยู่
อืม
อ่าเดี๋ยวเรา เอาเรื่องเนี้ยเราก็มีเรื่องเล่าเรื่องขั้วดินประสิวด้วย
เดี๋ยวอี พี ต่อไปเราจะมาเล่าเรื่องสมัยล่าสัตว์สมัยเด็กๆเพราะว่าหมู่บ้านเราก็
เดี๋ยวจะเล่าเรื่อง อืม
อาอาชีพเสริมเป็นนายพรานอยู่
ใช่แล้วก็พวกดินประสิวพวกเนี้ยพวกเราก็ทำกันเอง
อ่า ใช่แล้วทีนี้เราเดี๋ยวเรากลับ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 มาก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวใครมาฟังเราแล้วปุ๊บอ่ะไปหากินแล้วก็ตายขึ้นมาเนี่ย
ก็มีเพื่อน <laughs> กลับมาตรงนี้ เออ
เออจะได้ เออเราไม่แนะนำนะเพราะว่าถ้า เราไม่แนะนำให้ไปล่าอยู่แล้วเพราะว่ามันมันจะสูญพันธุ์อยู่แล้วแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ อืม
ก็ไม่แนะนำให้เอามากินโดยไม่มีความรู้อีกเดี๋ยวตาย <laughs> เออเมื่อกี้เราข้อแตกต่างอะที่
มันจะมีหนาม
ระหว่างแลกับเห่าดงเออมีหนามหนามตรงไหน
มีหนามกับเกล็ดมีตรงคอหรือตรงนี่แหละประมาณนั้น
อ๋อ เขาบอกว่าเกล็ดมันย้อนเหรอเออเกล็ดมันย้อนใช่
ย้อนด้วยเพราะฉะนั้นต้องจริงๆถ้ามองมองผ่านๆเนี่ยอาจจะไม่รู้คือตอนนั้นเราเป็นเด็กก็ผู้ใหญ่นะพ่อหรืออะไรพวกนี้เขาแนะเขาก็เขาก็ห้ามเขาไม่ใช่ห้ามระวังเขาเตือนเขาเตือนบอกว่าอ่าต้องดูนะว่ามัน
อืม ก็บอกต้องระวังอ่า เออ ใช่ เออเออไปล่าเดี๋ยวเออใช
จะเป็นเห่าดงไหม่แล้วเห่าดงมันดุ
อืมมันสู้ด้วย
มันไม่เหมือนแลนแลนมันจะหนีแต่เห่าดงมันจะสู้
ขนาดเฮียมันยังสู้เลยผม
อืม สู้สู้สู้
ผมเคยทีนึงผมเจอเฮียเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยไปล่าแล้วปรากฏว่าไปไล่มัน
อืม
ตอนนั้นถือไม้ ถือไม้วิ่งตามพอไปพอเราวิ่งปุ๊บอ่ะมันมันหันกลับมาหันกลับมาแบบจะสู้อ่ะจังหวะเราไปปุ๊บเบรกไม่ทันไม้ปักทุบแล้วหัวปักสลบ
ใช่ใช่ อืม มันจนมุมหมดแล้วอืม
<laughs> ส่วนมันมันคือ คือสัตว์พวกเนี้ยเราเวลาเราไปล่ามันอ่ะพอมันจวนตัวมันสู้หมดแหละ
ใช่ใช่ทุกอย่าง
ใช่
เพราะฉะนั้น เขาก็กลัวเราเอ้ยนึกว่ามันจวนตัวแต่จริงไอ้พวกนี้มันดุมันเขาเป็นเห่าดงแต่บางคนเข้าใจว่าเป็นงูแต่จริงมันไม่ใช่
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราเล่าจากประสบการณ์เพราะว่าหมู่บ้านเราเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่มันเหมือนกับพวกนี้เป็นองค์ความรู้แหละที่ว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ผู้ใหญ่เขาถ่ายทอดให้เราต้องระวังอะไร
อืม
อะไรที่เราควรรู้อะไรเงี้ยซึ่งเราไม่แนะไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยโดยเฉพาะน้องๆอ่ะว่าพอมานั่งฟังแล้วเกิดคึกอยากไปล่าบ้างเนี่ยอันตรายมากอันเนี้ย
ไม่ต้องไปล่า ไปทำบ้าง ใช่ใช่เพราะว่าเราเราจะพูดเรื่องว่า ความเชื่อเรื่องยา
อืมเราเนี่ยเรื่องใช่
มันมีมันมีอย่างผมเคยอ่ะอ่าผู้ผู้ใหญ่ก็เคยอยากจะให้กินจิ้งจกแต่ผม
อืม
ผมนะผมไม่เคยกินผมไม่กินไม่ผมโอ้โหนึกภาพนะมันจะคลานลงคอดึบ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 
ครับ โอ้โห แล้วแล้วตัวมันแบบนิ่มๆอ่ะ
จะอ้วก
นิ่มๆๆลงไปในคอเขาบอกว่ามันเป็นญาติกับจระเข้เลยนะจิ้งจกเนี่ยเคยเคยได้ยินไหมคนเล่าคนแก่เล่าว่ามันจิ้งจกเนี่ยคือญาติจระเข้เลยอะ
อืม ได้ยินได้ยิน อืม มันมีเรื่องถ้าโดนจระเข้กัด แล้วจิ้งจกมาเลียแผลน่ะตายเลยนะ
เออประมาณซ้ำซ้ำประมาณว่าแม่งโดนทำร้ายแล้วส่งสมุนมาซ้ำอีกอันนี้เป็นความเชื่อนะแต่แต่ถ้าใครอยากลองก็ลองให้จระเข้กัดดู
ความเชื่อ
<laughs> แต่ว่าจิ้งจกเนี่ยมันมีตัวหางหางมันเนี่ยแบบมหัศจรรย์มากคือเวลาเราไปจับมันนะถ้าเราจับหางเนี่ยเราจับมันไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน
อืม อืม สลัดทันที
มันสลัดหางหลุดเลยแล้วก็ไม่พอไม่กี่วันมันก็หางมันก็งอกใหม่
ใช่ อืม
อ่าเป็นวิธีการป้องกันตัวของมัน
ก็ สรุปก็คือเดี๋ยวเราพูดเรื่องอาชีพตัวนี้คือโควิดยังไงถ้าเรา
ถ้าเราทำฟาร์มจิ้งจกเนี่ยนะเออ
<laughs> เลี้ยงจิ้งจก
นึกถึงเราทำฟาร์มจิ้งจกแล้วส่งออกอะไรเงี้ยนะก็น่าจะเป็นอาชีพ
ทำ
ในช่วงนี้ได้นะ
ทำฟาร์มจิ้งจกผมว่าเราต้องทำฟาร์มแมงเม่าด้วย
อ๋อเอาละเอามาเลี้ยงจิ้งจกเอาแมงเม่ามาเลี้ยงจิ้งจกเออเอ้ยแต่แมง
<laughs> เลี้ยงจิ้งจก
แมงเม่าอ่ะคนก็กินเหมือนกันนะสมัย
<laughs> อ่า
จำจำจำได้ตอนเด็กๆเนี่ยเอาแมงเม่าแล้วเอาเราปีกมันออกเพราะว่า
ใช่ใช่
แมงเม่าเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่แปลกมากพอมันถ้ามันรู้ว่าฝนจะตกเนี่ย
มันขึ้นจากดิน
มันก็จะขึ้นจากดินปกติมันอยู่ในในดินแล้วมันก็จะบินเข้าบ้าน
อืม
แล้วตรงไหนที่มีแสงสว่างอ่ะมันจะชอบมากที่คำบอกว่าแมงเม่าบินเข้ากองไฟอ่ะ อันนั้นคือใช่เลยมันก็จะบินมาตอมแมง
ใช่
อ่าไอ้มาตอมแสงไฟ
แสงไฟ
อ่าแล้ววิแล้วแล้ววิธีการของเราก็คือเราเอาน้ำใส่กระมัง
กะละมัง วางไว้ใต้ไฟ
แล้วไปวางไว้พอมันบินแล้วมันก็จะตกลงไปในน้ำแล้วเราก็
แล้วปีก ปีกมันก็หลุดเอง
ปีกมันอ่าแล้วเราก็เอาไปผัด
<laughs> แล้วค่อยไป ไปไปนี่แต่แมงเม่ามีสองแบบ
อืม
หลักๆนะแมงเม่าเล็กๆอ่ะเขาเรียกแมงเม่าขี้หมากินไม่ได้มันเล็ก
ผมเล็กเออเล็กด้วยแหละนะมันไม่
อ่า มันต้องกินแมงเม่าใหญ่แมงเม่าใหญ่นะ
เออ อ่าใช่มันมันใช่ไหมไอ้พวกนี้ก็คงเป็นน้องๆตัวต่อแหละมั้ง
ใช่
ตัวต่อตัวด้วงอะไรเงี้ยมันมีความมัน
คั่วเค็มอร่อยอยู่
<laughs> โอเค เรามา
ก็ คือจริงๆจะสรุปว่า
พูดถึง
ความอาชีพเราจะบอกว่าคือบางทีเราจะเห็นว่าจิ้งจก โควิดอาจจะจนมุมอย่างผมสองคน มันก็กระทบกันเนาะ
กระทบกันทุกคนครับตอนนี้เพราะเราไปไหนไม่ได้
กระทบกระทบกันทุกคนแล้วก็แต่ก็เราจะให้เห็นว่า ในรอบตัวเราเนี่ยมันก็มี
นะ
ไปได้เนาะ
ถ้าเออมัน
อ่าอย่างเขายังขายจิ้งจกกันได้ยังจับ
มันไม่มีเขาเรียกว่าชีวิตคนเราอ่ะ
อืม
มันไม่มีอะไรจนมุมหรอก
ใช่ใช่มันก็ไปได้
มันมันมีเหลี่ยมมันมีมุมของมันอะไรเงี้ยแบบให้กำลังใจ
แต่ตอนนี้จิ้งจกน่าจะจนมุมแล้วแหละ
<laughs> จิ้งจกตามบ้านเนี่ยไม่มีไม่ไม่เหลือแน่อย่างเงี้ยยิ่งยิ่งมาดูคลิปเราเนี่ยยิ่ง
อืม น่าจะน่าน่าจะเดือดร้อนแล้วล่ะ
น่าจะเดือดร้อนแล้วล่ะ
แล้วก็ ก็อย่างว่าภูมิปัญญาบางทีเราบางทีเราเห็นว่าเอ้ยเอ้ยบ้าเปล่ากินจิ้งจกแต่เราย้อนไปเนี่ยมันก็มีภูมิปัญญามีอะไร
ครับ อืมมันมันมีมาก่อนแล้วมันไม่ใช่เป็นกระคือตอนนี้มันเป็นกระแสแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันมีมาตั้งแต่เด็กๆมันมีมานานแล้วแต่เพียงแค่ว่า
อืม ใช่ใช่
มันมันมาเป็นกระแสเอาช่วงนี้อะไรเงี้ยจริงๆอ่ะหลายๆเรื่องนะเรื่องพวกเนี้ยมันผิดเพราะกฎหมายบอกว่าเออหลายเรื่องกฎหมายให้ผิด
อืม อืม อืม
แต่ว่าอย่างอย่างใบกระท่อมอ่ะถ้าพูดแล้วก็แถวบ้านเราอ่ะ
อืม
ใบใบกระท่อมอ่ะประเทศไทยเราผิด
อืม
แต่ว่าพอไปทางฝั่งมาเลย์อ่ะเขาก็เออเขาก็ค่อนข้างที่จะเสรีแล้วก็เอามาพัฒนาเป็นทางยาอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเราแต่พอพอประเทศอื่นเขาทำเป็นทางยาได้ไทยเราไปเห็นเราก็มาคลี่คลายกฎหมายอย่างกัญชาอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็กลับไม่ผิด ใช่ อืม ก็อย่างเมื่อกี้ผมบอกว่ามันเป็นภูมิปัญญาจริงๆไอ้เรื่องพวกนี้มันอาจจะไม่ใช่ภูมิปัญญาก็ได้เพราะว่ามันไม่มีใครยอมไอ้ยืนยันนะเนาะว่ามันเป็นยาจริงแต่ว่า
อืม ใช่
มีความเชื่อมีอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นจริงๆทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นก็
ครับ ใช่ใช่
เราก็ฟังไว้บ้างแล้วก็แค่
อืม
ค่อยมากลั่นกรองใช่มากลั่นกรองเอาไว้
ครับเป็นเกร็ดความรู้ที่ว่ารู้ว่าเออไอเรื่องอย่างเงี้ยมันในในพื้นที่หนึ่งเขาก็มีความเชื่อในทำนองนี้อยู่
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ
อืม
อืม
ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไป เราจะมาหยิบอะไรมาคุยก็
อืม อ่าเดี๋ยว
กดใครยังไม่กดซับก็ก็ก็กดซับกันไว้กดกระดิ่งไว้ก็ก็ดีครับ
ครับ นะ เราจะหาความรู้ข้อมูลส่วนใหญ่เราก็จะเอาข้อมูลแถวจังหวัดนราธิวาสแถวบ้านเราเนี่ยแหละ
เดี๋ยว ใช่ไปโยง
หลายๆอย่างเลยเอามาเล่ามาโยงกับพื้นที่ที่อื่นโยงกับกรุงเทพโยงกับเหนืออีสานอะไรเงี้ยให้เห็นว่ามันมีมันมีความสัมพันธ์กันอยู่
อืม ใช่อี
นะครับ
ผมผมเชื่อว่า เอ่อถ้าคนที่ดูเราเนี่ยอาจจะเบื่อฉาก <laughs> เบื่อสถานที่เราซ้ำสองที่เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวข่าวต่อไปเราจะไปข้างนอกบ้าง
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับยังไงก็ติดตามนะครับวันนี้
ครับขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค
ได้ได้